ต้องบอกเลยว่าในซีซั่นที่แล้วเราก็มาเป็น Special EP หนึ่งในการมาสอน แล้วเราก็ชื่นชอบรายการนี้เลย พอเขาติดต่อมาเนี่ย เรารับทันทีเลยเพราะเราแบบเต็มเปี่ยมด้วย energy มากๆ เฉยๆ สวย พร้อม มง Queen ชนะมง <laughs> เกินปะ คิดว่าตัวเองเป็น mentor สายไหน จริงๆ คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็น mentor ที่ไม่ได้เหมือนกับทุกคนที่เคยมีมา เราเป็นตัวเองเราเป็น fighter แล้วเราก็พร้อมนำประสบการณ์ของเราตลอดที่เราเคยทำงานมาเนี่ยมาสอนเด็กๆ ทุกคนในรายการไม่ได้แค่ทีมเราอย่างเดียวทุกๆ คน แล้วก็อยากให้ทุกคนฝากติดตามด้วยนะคะ ในทีมฟ้าใน The Face Sim Thailand Season 2 นะคะ แปม มั่นใจมาก บอกเลยว่าซีซั่นนี้เราเต็มที่จริงๆ แล้วเด็กทุกคนที่เราเลือกมา ทุกคนมีพร้อมทุก skill บอกเลยว่าแซ่บฝากติดตามด้วยนะคะ